โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกมนะฮะ อ่า นานาบุนโนอิจุนินะครับ Music Time นั่นเองครับ ซึ่งเป็นเกมนะครับจากฟากของ Aniplex ร่วมกับ Hand นะครับ ในการที่จะทำเป็นเกม Music Rhythm นั่นเองนะฮะ แล้วก็ผมก็เพิ่งติดตามจากการ์ตูนเรื่องนี้ไม่นานแล้วครับ แล้วก็ตามมวยดอนด้วยครับ ซึ่งวงอ่านานาบุนโนอิจุนิครับ ถือว่าเป็นวงไอดอลนักพากย์ที่ก่อตั้งโดยอากิโมโตะยาสุชิ ผู้ก่อตั้ง เอ เค บี โฟร์ตี้เอท แล้วก็อีกหลายวงนั่นคือโนกิสกะ แล้วก็ Last Idol เองครับผม นะฮะ แต่รอบนี้จะเป็นแบบว่าเป็นไอดอลนักพากย์ครับ มีนักพากย์ สิบเอ็ด คนกับ สิบเอ็ด character ครับ นั่นเองนะฮะ แล้วก็สาเหตุที่มา warp ในวันนี้ครับ เพราะว่า ปกติเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ถ้าเต็มไปด้วย member นั้นนะฮะ ก็จะ มีแต่ตัวการ์ตูนอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ฮะ เป็นตัว character สิบเอ็ด คนอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าว่ามีการสุ่มกาชาเกิดขึ้นนะครับที่น่าสนใจเพราะว่ามันจะเป็นแบบรูปคนแบบนี้เลยฮะ รูปนักพากย์ตัวจริงทั้ง ห้า คนนะฮะ สวยมาก นะครับ เพิ่งจะมาประเดิมในช่วงปีใหม่นั่นเองครับ แล้วก็เทปแรกที่จะออกรายการเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีแบบว่าอ่านักพากย์มาตัวจริงมาโชว์ด้วยครับในวันที่ เก้า มกราคมที่จะถึงนี้นะครับผม ซึ่งถ้าใครติดตามวงนี้ในทุกวันเสาร์ในเวลาอ่าประมาณ อ่าห้าทุ่มตามเวลาญี่ปุ่นนะฮะ ก็จะมีวงนี้ครับมามีรายการของตัวเองด้วยนะครับ แต่ที่ผ่านมาน้องๆเนี่ยจะเป็นตัว character การ์ตูนส่วนใหญ่นะครับ ก็คือตัวการ์ตูนแบบนี้ฮะ อ่า นะครับ เสียง เบื้องหลังของเสียงน้องๆก็มาจากฮะอ่ามาจากทั้ง สิบเอ็ด คนนี้นะครับเป็นต้นนะครับ ซึ่ง แน่นอนครับกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะในช่วงปีใหม่ของเกมนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของ อ่า กาชานั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมีภารกิจว่าเราอยากจะได้ นักพากย์สวยๆสักสอง ในกิจกรรมในวันนี้พอดีนะครับก็เลยเราจะมาลองสุ่มกันครับว่าเราจะได้ของใคร นะครับ บ้างนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะฮะเราไม่อธิบายตัวเกมครับเพราะเนื่องจากตัวเกมจะเป็นเกมที่เป็นเพลง ทั้งเพลงของวงครับแล้วก็เพลงของอนิซอนจากค่าย Sony Music ด้วยนะครับ แล้วก็มีเพลงของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ก็อยู่ในวงนี้ด้วยนะครับ ก็คือน้องสามารถที่จะครบ วงเพลงของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ได้ครับเพราะว่าผู้ก่อตั้งก็คือคนเดียวกันนะฮะอากิโมโตะยาสุชินั่นเองนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นะฮะแล้วก็เลือกที่เออจริงๆต้องเลือกนี่ฮะกาชาครับอยู่ตรงนี้เลย นะครับในช่วงนี้ครับก็จะมีกิจ เมื่อวานนี้ก็จะมีกิจกรรมของวันเกิดนะฮะ ของ อ่าตัว character ในวงนะฮะ ก็คือคนนี้นั่นเองครับวันเกิดเมื่อวานนี้เองนะครับผม ก็คือเมื่อวันที่สี่นะครับวันตอนนี้ก็น่าจะเข้าเป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ ก็เลยตอนนี้ก็เลยเป็นปกติหมดแล้วนะฮะก็มีกิจกรรมในช่วงนี้ครับก็ผมยังเล่นไม่เป็นนะเพราะว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นครับผมเลยไม่เข้าใจเท่าไหร่ฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เล่นยังไงกันแน่นะฮะ แต่ ก็มี character กาชาสวยๆมาให้สะสมเยอะมากนะครับแล้วก็เราต้องฝึก ตอนนี้เราเหลืออย่างเดียวก็คือยังฝึกอัปเดตยังไม่เป็นนะครับไม่รู้ว่าใครจะมีคนที่จะสอนเป็นภาคภาษาไทยได้หรือเปล่าหรือว่าเป็นอังกฤษได้ก็ดีนะฮะเดี๋ยวผมจะพยายาม ทำให้ได้แล้วกัน ครับแต่วันนี้เราจะมีภารกิจก็คือเราสามารถที่จะโชว์ตรงนี้ได้ครับก็คือเราสุ่มได้กาชาของใครนะครับแล้วก็ character แน่นอนครับว่า อ่านักพากย์ตัวจริงของน้องๆอ่ะสวยมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้ยังไงบ้างครับพดนี้ผมมีเพชรจำนวน สามพันสามร้อยแปดสิบห้า นะครับซึ่งผมตอนแรกว่าอยากจะเติมอีกนะฮะแต่ว่าเสียดายว่าเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นฮะผมไม่สามารถเติมได้เราจะต้องเล่นอย่างเดียวครับเพื่อสะสมเพชรเพื่อจะมาจับกาชาให้ได้นะฮะ แต่อย่างน้อยก็คือไม่เสียตังค์นั่นเองนะครับแล้วก็หวังว่านะครับถ้ามีโอกาสเราเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในสำหรับต่างประเทศครับนอกประเทศญี่ปุ่นได้แล้วก็ ก็คงได้สนุกกว่านี้แน่ๆครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า สิบ ครั้ง สองพันห้าร้อย เป็นยังไงบ้างนะฮะ ไปเลย เดี๋ยวเราจะมาเร่งนะครับว่าดูได้ของใครครับสิบคนแท็บนะฮะเริ่มได้ ว้ามีสีทองสองอันฮะไม่มีสีลงสักอันหนึ่งนะครับได้ character ธรรมดาครับ นี่ฮะ คนนี้ครับจิฮารุนะครับเป็นกัปตันวงด้วยนะครับ โฟกัสช้าๆนิดนึงนะฮะ อาจจะจำชื่อไม่หมดฮะ ฮะคนนี้ก็สวยฮะแต่ว่าเป็น character ธรรมดาครับก็แต่ว่าผมได้ อันนี้มาแล้วก็คือคานาเอรุครับ ถ้าถ้าใครส่องต่อหรืออินสตาแกรมของเธอฮะสวยครับคนนี้ อ่าคนนี้สีทองแล้วก็ โทดะจุนครับก็คือ โหโอชิเลยฮะลูริครับ คนนี้เล่นเกมแล้วก็น่ารักมากนะครับ โอชิเธอเลยทีเดียวนะครับได้แล้วครับได้อีก character หนึ่งแล้ว ส่วนคนนี้ เอ๊ะสีทองด้วยป่ะ โอ้ได้สีทองด้วยครับเป็นบอยอ่าบอยจังนั่นเองครับ บอยปี้นั่นเองฮะ ได้มิอุครับเป็นแบบธรรมดานั่นเองนะฮะ ข้ามไปเลยกัน นะครับแบบธรรมดาครับก็มีซ้ำด้วยฮะ ถือว่าเป็น center วง ด้วยนะครับผม แล้วก็ character ค่อนข้างจับจากวงไอดอลทั่วไปด้วยฮะ อันนี้ก็ น่าจะเป็นครั้งแรกแล้วมั้ง เพิ่งจะได้ ได้คนนี้ฮะ จำชื่อไม่หมดฮะต้องขออภัยนิดนึง นี่ครับ เพิ่งอายุแก่ขึ้น อันนี้ก็ได้เหมือนกันฮะ ได้อีกแล้วคนนี้ น่าจะคนสุดท้ายแล้วนะฮะ น้องอุตะฮะ เสียงนิโคเนี่ยก็คือน้องอุตะคนนี้นั่นเองครับ ก็เคยได้มาแล้วฮะก็เลยขึ้นอัพเลเวลตรงนี้ให้นะครับ เอาละครับสรุปกาชารอบนี้ อ่ะยังอ่ะยังไม่หมดแล้วอัปเกรดอีก คนนี้เหรอ เป็น โอ้โหได้สามดาวครับมีแถมให้ฮะมีแถมให้ แปลงร่าง นะครับ นี่คือ ผลลัพธ์ที่ได้จากกาชาในรอบนี้นะครับแล้วก็ก่อนจะสุ่มสิบเที่ยวข้างหน้าก็ต้องสะสมปั่นกันไปนะครับตอนนี้เรามี member ของใครบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรา warp ไปดูดีกว่า
でみんな寒いからって外に出ないの？
เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีใครบ้างดีกว่า
冬しか発見できないこともあるのにもったいないよ。ねえ、つまんない。
นี่ฮะตอนนี้ก็เราก็ได้สะสมเป็น member ธรรมดาเยอะอยู่นะฮะ มือใหม่หัดเล่นครับแล้วก็มี อ่า มี เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ นะครับ ก็เท่าที่ได้ครับจะมี เอส เอส อาร์ หลายคนอยู่นะครับอันนี้เป็น เอส อาร์ ครับเพิ่งจะได้นะครับโบเอปี้นั่นเองนะฮะ เอ๊ะมาดูได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
私が目指してるのは世界一のアイドルだよ。どうせやるならこの星の一等。私が育った。
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าได้ของใครบ้างนะครับ ก็จะมีหลายๆคนเลยทีเดียว วันนี้รีวิวสั้นๆฮะว่าได้ของใครกันบ้างฮะ ได้ เอส เอส อาร์ ก็คนนี้นะฮะ น่าจะเป็นคานาเอรุฮะ คนนี้สวยอยู่นะฮะเนี่ย นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็มีของ อ่า น้องคนนี้ครับ ที่ภาพมีอุนั่นเองนะครับ นาโกมินนะฮะ ชื่อนาโกมินนะครับ คนนี้ character นี่ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับผม เพราะว่ามีนิสัยที่ค่อนข้างจะเขินอายครับ แต่เวลาโชว์ performance เนี่ยค่อนข้างจะเต็มที่มากเลยทีเดียวฮะ ก็อันนี้คือตัวอย่างของเกมเอ่อนานาบุนโนนิจุนิครับ Music Time นะครับ ประมาณนี้ครับ ซึ่งสามารถเล่นได้เฉพาะบน store ของ Apple Store ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ Play Store ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับผม เกมนี้ยังไม่มีวางนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเล่นนะครับ ก็ลองสมัคร Apple ไอ ดี หรือ Play Store ในเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็โหลดนี้มาเล่นดูกันได้นะครับ โอเคครับ รีวิวสั้นๆเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ